ก็โอเคกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ onychannel นะครับ หรือ onychannel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อ part สองเลยนะครับ กับเกม Five Nights at Freddy's นะครับผม ก็ไปกันเลย ไม่อยากรอช้านะ <laughs> ยังตกใจไม่หายเลยตาที่แล้ว แบบเชี่ยอะไรวะ อะไรเงี้ย ที่เดิมนะ ใครโทรมากับวันนี้ อุ้ย เปิดมาหายตัวหนึ่งเลย อุ้ย นี่ไงอยู่ อยู่ห้อง จำไว้นะ อยู่ อยู่แคปห้า แคปห้านะ อยู่แคปห้านะ เชี่ยน่ากลัววะ ฮัลโหล เชี่ย เดี๋ยวนะ ก็ สุดยอดไปเลย จริงๆแล้ว อยู่ โอเค ผมจะไปประหยัดไฟไปไปนะครับ แบบแบตเตอรี่อะ พลังงานนะพวกเนี้ย ไม่งั้นถ้าหมดนี่คือผมตุย ตุยแน่นอน อุ้ยเชี่ยตกใจพ่อมึง <laughs> เฮ้ย ปิดก่อนเลย ไม่รู้ เชี่ยแบต แบตใช้เยอะ ไม่ไหน เอาอยู่นี่เหรอ น้อง โอเค อยู่นี่ เดี๋ยววะ เช็คแล้ว อีกแล้ว เชื่อมึงอย่าทำให้กูหลอนดิวะ ไหน เชี่ย มึงอยู่ไหน บอกกูมา เอ้ย มันมา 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 ปิดประตูก่อนเลย เชี่ยนี่ อยู่ อยู่ มันอยู่นี่ มันอยู่ มัน มันอยู่นี่ครับ อยู่นี่ โอเคนะครับ ขออภัยในคำหยาบทุกคนด้วยนะครับผม ก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ มันคืออรรถรส ก็ เอ้ย หาย เชี่ย เพื่อน สวัสดีครับ <laughs> เอาก่อนนะ นั่นไงเป็ดหาย นี่ไงเป็ด ตีหนึ่งอยู่แล้ว ตอนนี้ตีหนึ่งละ รู้สึกแบบ <laughs> สุดยอดไปเลย ผมต้องทำไงอะ นี่เหรอ ยังอยู่ มันก็ยังอยู่เนาะ โอเค หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ้าว หกสิบสี่ ยังอยู่ไหม ยังอยู่อีกเหรอ ไม่อยู่แล้ว แต่มันไปอยู่ไหนวะ มันไปอยู่ไหนอะ เฮ้ยมันอยู่ไหนทุกคน ทุกคนมันอยู่ไหน นี่เป็ดอยู่นี่ เชี่ยไม่แห้นะไม่ไม่แห้เหมือน part ก่อนนะไม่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 แห้เหมือน part ที่แล้วนะเพื่อน ไม่ชอบนะเพื่อนใจเย็นนะไม่เอานะ ไม่แห้เปิดปิดกล้องมาปุ๊บแห้ใส่เลย ใช่ปะวะไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน แบบ แนวแห้นะเพื่อน ตีสองแล้วให้อภัยกูเหอะกูขอโทษมาทำงานผมมาทำงาน ผมมาทำงานเฉย เชี่ย ปิดประตูก่อนเลย มันมาแล้ว เชี่ยตีสองอยู่มึงก็ใจเย็นดิวะเพื่อน <laughs> ตีสองอยู่มึงใจเย็นดิวะ เชี่ยโอ้โห นี่เฟรดดี้อยู่นี่ หวัดดีครับมึงมาอยู่อย่างงี้ โอ้ยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อน สวัสดีครับ <laughs> อ๋อกดอ๋อกดโดนรูปภาพ ตกใจหมดเลยนึกว่าเสียงอะไร อยู่นี่โอเค อ่าฮะฮะฮะ อ่าฮะฮะฮะ น่าลาลาลายังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่แล้ว เปิดประตู มันอยู่ไหนโอ้ยแบตเตือน เฮ้ยแบตเต็ม มันอยู่ไหน เฮ้ยเฮียตกใจพ่อมึงเชี่ยอีกแล้วไอสัตว์ <laughs> เออ เชียวผ่านคืนนี้ได้ไหมเนี่ย ผมจะผ่านคืนนี้ได้ไหมทุกคน ตกใจหมดเลย <laughs> อีกแล้วอีกแล้ว <laughs> เยี่ยมเลยฮะ เยี่ยมเลย ขอบคุณ มาคืนนี้ต้องต้องผ่านต้องผ่านคืนสองให้ได้ คือยังไงเราอย่าดูกล้องนานเหรอหรืออะไรไงวะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆ แป๊บนึงนะผมขอจัดวางไมค์กัน <coughs> อ๋อ มาละ ไอตัวนี้หายกันนะ มันเป็นไหนอะนี่ไง ตัวนี้มันชอบมากวนผมอะคืนที่สองเป็นไรวะ เป็นไรเพื่อน ผมจะค่อยๆใช้นะทุกคน อยู่ ตืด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 เล่นไงก่อนอยากรู้ สุดยอดเลย หาย หายไปแล้ว อะไรหาย ใจก็หาย <laughs> แฮ่ไม่ใช่ พามพาม สุดยอดไปเลยฮะทุกคน ก็เนี่ย คืนสองจะผ่านได้ไหมตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะ เที่ยงคืนอยู่ อยู่นี่ เป็ดหาย เชี่ยมึงอยู่ไหน เพื่อน อ๋ออยู่ตรงนี้ เป็ด เป็ดมึงอยู่ไหนเป็ด อันนี้เฟรดดี้อยู่นี่ เป็ดหายไปไหนอะเป็ดอะ เฮ้ย เพื่อน นี่อยู่นี่ แต่เป็ดหายอะ นี่ก็ไม่แห้นะเพื่อน คือเป็ดมันหายอะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว แต่เป็ดหายไปไหน เป็ดหายไปไหน อุ้ยเชี่ย ตกใจหมดเลย <laughs> มึงไม่ส่องตรงนี้หน่อยเพื่อน เป็ดอยู่ไหนวะ เป็ดหาย น้องเป็ด น้องน้องเป็ดหรือน้องไก่ เราอย่าดูกล้องมากใช่ไหมทุกคน น่าใช่ผมรู้จักสภาพแล้ว รู้จักสภาพแล้วน่าจะใช่ตอนนี้ตีสองนะครับ แล้วผมทำอะไรไม่ได้นอกจากดูกล้องกับหันซ้ายหันขวาเนี่ย แล้วคือผมก็ไม่รู้ผมต้องทำไงต่อ นั่นแหละ แล้วแบบ ยังอยู่ปะไม่อยู่แล้ว มันไปแล้ว ไม่อยู่ เฮ้ย ไม่รู้อยู่ไหน เอ้ย เพื่อน เฮ้ย เชี่ยมันหยุดประตูผมนี้เลย เชิญมาแล้วตีสามแล้วทุกคนเนาะ <laughs> ต้องผ่านคืนสองไปได้นะทุกคน คืนสอง เชี่ยเป็ด เป็ด ไอสัตว์เป็ด <laughs> ขอโทษนะ ขอโทษคำหยาบนะ เป็ดมาแล้ว เป็ดมันมาแล้ว เชี่ย ตีสามแล้ว แบตก็จะหมด โอ้โห มึงอยู่กันครบตัวนะ ครบทุกตัวนะเพื่อน เออ ไงต่อเดี๋ยวกู เออ ไม่อยู่ อยู่ครบทุกตัวเลย โอ้ แบตก็จะหมด หมดอย่างเร็ว ไปเถอะ ผมขอร้อง ไปเถอะพี่ สักที ไปเถอะ <laughs> ไปไหนก็ไป ชิวๆ จากใจโอนิบิว <laughs> ชิวๆ ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย เปิดประตูให้ เชี่ย ไม่รู้ แต่มันยังอยู่ เชี่ยตีสี่แล้ว เป็ดหาย เป็ดมึงอย่าแห่ใส่กูนะเพื่อน ตีสี่แล้วตีสี่แล้วตีห้าเหอะเร็วๆเชี่ยกูหลอน เฮ้ยเฮียพ่อมึงอีกแล้ว โอเคขอโทษนะ <laughs> อีกแล้ว พ่อมึงอีกแล้ว Oh fucking night fuck you bitch กูต้องผ่านยังไงเนี่ยด่านนี้ เออ จะร้องไห้ ไปเกมหนึ่งมา เกมที่สาม คืนที่สองเหมือนเดิม มา เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ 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 โอ้ อยู่ครบทุกตัวนะ คือ กูต้องเล่นยังไงเนี่ย เกินไปโดนเฮนั่นไง มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว ไหนเอ่ย เพื่อนยาก สวัสดีครับ <laughs> เหมือนกูไม่กลัวแต่กูกลัวนะ กูตกใจ กูตกใจไม่ เออเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ ไม่ ไม่มีอะไร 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 เมื่อกี้แต่ว่าไม่มีอะไรนะ ยังอยู่นะ โอเค แคมที่ห้านะครับผม แคมห้ายังมี มีอยู่ เหี้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยเช่นอีกแล้ว ไม่รู้ปิดประตูไว้ก่อน เพื่อนไปเถอะ ทำบุญไปให้ <laughs> เดี๋ยวทำบุญไปให้เพื่อน ไปเถอะไปไหนก็ไป ทำบุญไปให้ เพื่อน ปิดก่อน นั่นไงมันมาเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไร เมื่อกี้ เมื่อกี้ คือเมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คืออะไร ยังอยู่ เฟรดดี้กับเป็ดยังอยู่ มันอยู่แล้ว มันไปแล้ว เข้ามาสิดู <laughs> เดี๋ยวพาไปดู <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่แล้ว ตัวนี้ไม่ใช่แล้ว มันอยู่ไหนอะ อยู่ที่เดิม เชี่ย เอออยู่ใช่ไหม ตีหนึ่งอยู่นะทำไมมันโหดขนาดเนี้ย อ่า เชื่อเริ่มใจไปแป้วแล้วว่ะ ก็มาสินู เดี๋ยวพาไปดู <laughs> ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีนะ ไม่มีนะครับผม ไม่มีใครนะไม่มีใคร โอ้ยมีทำให้กูตกใจ ยังอยู่ เรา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 อย่าดูกล้องนานใช่ไหมใช่ไหม <laughs> เราไหลเราจังวะ ติดอ่าง เออตีสองแล้วตีสองแล้ว เชี่ยไหนวะ เชี่ยปิดประตู เชี่ยต่อ อยู่ไหน ปิดประตู ตีสองแล้ว เนี่ยเข้ามาสินู
เขา
นี่เสียงเชี่ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮียอีกแล้ว
ไม่มีของคุณจริงๆ
พอแค่นี้นะ <laughs> อีกแล้วคุยอีกแล้ว ไม่ผ่านสักทีจะทำไงอ่ะ เออ เออจะร้องไห้ เออ เชี่ย ขออภัยนะครับหยาบทุกทุกคำด้วยนะครับผมเพราะว่ามันตกใจจริงๆนะ จริงๆเลยอะแบบเชี่ย เล่นจริงตกใจจริงอะ ยังอยู่ใช่ไหม เชื่อมันคือสองมันโหดร้ายขนาดนี้ ไม่เคยเบาเบาแรงให้ onybiwchannel เลย บอกว่าจะทำบุญไปให้ทำบุญไปให้ยังจะหลอกผมอีก
พี่บิวหลง
คือ คือแบบ เฮ้ยมันหาย เชื่อคือแบบ นี่นี่ชื่อเดิมมันจะแห่ผมนะคนนั้นมันจะแห่ผมนะ อ้าวไม่อยู่ เฮนูยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ใช่ไหม เฮ้ ขนลุกอยู่ <laughs> ขนลุกนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> สุดยอดไปเลย อ่า เฮ้ยมันไปแล้วไปไหนเพื่อน นี่นี่
มีโอก็อยากเชื่อ
เตอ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  เตอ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  โอ้สุดยอดไปเลย ยังอยู่ที่เดิมนะเพื่อน เนี่ยถ้าถ้าเกมนี้ผมไม่ผ่านนะผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะ <laughs> ผมจะไป จะไปเล่นนี่เลยนะ จะไปเล่นภาคสองนะ เอ่อขอผ่านเนี่ย ภาคสองไม่รู้มันจะหนักกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ภาคแรกผมยังมาไม่รอดเลย เกิดอะไรขึ้น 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 ตีหนึ่งแล้วทุกคนมันตีหนึ่งแล้วนะตีหนึ่งแล้วครับ ตีหนึ่งแล้วให้กูรอดถึงตีตีห้าก็ได้เพื่อนตีห้าก็ให้มึงเลย ตีหนึ่งแล้วคืนที่สองให้กูผ่านเถอะขอร้อง เดี๋ยวทำบุญไปให้ เตอเตอเตอ เข้าไปดูยไม่ชิน <laughs> ไม่ชิน ขออภัยในคำหยาบทุกคำด้วยนะครับผมขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ นี่ เออสุดยอดไปเลยตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว ตีสองเหอะ วันนี้พี่ชนวันนี้วิวชแนลขอร้อง รีบรีบรีบตีสอง เฮ้ยมันหาย มันจะมา ดูปิดไปก่อน มันจะมาก็เหอะแต่ปิดไปก่อน เชี่ย อีกแล้ว อีกแล้วที่สองหกสิบสี่ ไม่หกสิบสี่ เชี่ยปิดประตูเลย อ่าเพื่อนไปไกล ยังอยู่ครบ พัฒนาเพื่อน เดี๋ยวทำบุญไปให้ ไปแล้วโอเค เจ้าหนูปะไอ้เหี้ย ไม่รู้ปิดไว้ก่อน มันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอเค มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงนี้เชี่ย <laughs> ตีสองแล้วตีสองแล้ว ทุกตัวยังอยู่ทุกตัวยังอยู่ โอเค เฮ้ยเสียงที่อะไรอะ เฮ้ยเสียงเสียงอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวจะเสียงอะไร เฮ้ย แป๊บนะเอาปิด เพื่อน เราทำบุญไปให้ นะเพื่อนนะ ที่สามแล้วขอร้อง อย่าอย่าดูกล้องนานอย่าดูกล้องนาน ไอ้เชี่ยตกใจพ่อมึง ไอ้เชี่ยแวบแวบแวบ ไอ้นั่นมันหายอ่ะ เฮ้ยที่สามแล้วเพื่อนขอร้อง เพื่อน เพื่อนตีสามแล้ว คนที่วิวชาแนลขอ เหี้ย ดูก่อน ไม่อยู่ใช่ไหมตีสี่แล้วตีสี่แล้วทุกคน อ๋อ ตีสี่แล้วตีสี่แล้วตีสี่แล้ว เหี้ย จริงๆแล้วเชี่ยพ่อมึง ยังอยู่อีกเหรอ มึงยังอยู่อีกเหรอเนี่ยเพื่อน เอาตีห้าแล้วเอ้ยเชี่ยมึงใจเย็นดิ เอ้ยเชี่ยพ่อมึง โอเคไม่เล่นละ <laughs> ขอไปทำใจนะทุกคน คืนสองแล้วจบกันไม่ได้จริงๆนะ เออสุดยอดไปเลย part สองแล้วจบกันไม่ได้จริงๆคืนสองเนี่ย อ่าสุดยอด ก็โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็มีเกมผีหรือเกมอะไรแนะนำผมผมก็แนะนำได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันต่อ